ทำไมมันยากจังวะ คือทำไมคนอื่นเขาฝึกกันวิธีนี้แล้วเขาได้ผลกันเหรอ แต่ทำไมกูไม่รู้เรื่องเลยวะ หรือเพราะว่ากูโง่วะ เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคนโมยนะคะ ไม่ได้เป็นครูสอนภาษา แต่ว่าจะพาทุกคนมาฝึกภาษาไปด้วยกันสไตล์เพื่อนติวเพื่อนฉบับคนขี้เกียจ แต่ว่าอยากจะเป็นเร็วๆแบบโมนะคะ คลิปนี้โมก็จะมาเล่าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่โมพูดไว้เรื่องการเช็คระดับภาษาของตัวเองเนาะ จะได้รู้ว่าเราอยู่ระดับภาษาไหนแล้ว เพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกวิธีการฝึกให้มันเหมาะกับระดับของเรา เราจะได้เป็นเร็วๆ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไป แล้วเราก็จะท้อ แล้วเราก็จะหยุดฝึกนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้โมเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเนาะว่าใช้วิธีไหนแล้วมันได้ผลในแต่ละเลเวล ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีวิธีการเรียนรู้หรือความชอบที่ไม่เหมือนกัน ก็ลองฟังดูแล้วกันเนาะ แล้วเผื่อเอาไป adapt ใช้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้เช็คระดับภาษาของตัวเองนะ ก็แนะนำให้ไปเช็ค แต่ว่าดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ เดี๋ยวโมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ คลิปที่แล้วโมก็เล่าไปแล้วเนาะว่าแต่ละระดับภาษามันมีอะไรยังไงบ้างอย่างละเอียด แล้วอันนี้โมก็พอตเป็นกราฟไว้ให้เป็นสรุปแบบชัดๆนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไง ซึ่งถ้ามองคร่าวๆก็จะเห็นว่าช่วงแรกมันก็จะยากหน่อย แต่พอช่วงกลางๆมันก็จะเริ่มแบบพัฒนาได้เร็วใช่ไหม แต่พอช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็จะเริ่ม drop ลง ซึ่งโมก็อยู่ในระดับนั้นอยู่นะ ก็มีความแบบว่าตอแต้พอสมควร ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยที่โมไปเรียนภาษาที่ลอนดอนรอบแรกอะก่อนจะจบอะมีอาจารย์ท่านหนึ่งทักโม แล้วก็เชิงให้กำลังใจ เพราะว่าโมจบในระดับประมาณ pre-advanced เขาบอกกับโมว่าอย่าเพิ่งท้อนะ ช่วงนี้เป็นต้นไปอ่ะเธอจะรู้สึกว่าเหมือนกลับไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ มันจะรู้สึกว่ามันยากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเราก็งงว่าทำไมไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่า
ฉันเพิ่งผ่าน upper intermediate มาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มแบบคล่องในภาษาอังกฤษแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมนะ เดี๋ยวเราให้ฟังแบบละเอียด มาเริ่มทีละ step กันก่อนนะคะ คือการเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตาม มันก็จะมีหลาย stage แบบนี้แหละตามกราฟ ก็คือเริ่มจากแบบ beginner ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็น elementary เป็น pre intermediate intermediate upper intermediate advanced proficient ซึ่งบางทีแต่ละที่เขาก็จะแบ่งไม่เหมือนกัน แต่คร่าวๆก็ประมาณเนี้ย มันก็จะมี stage ของมันเป็นระดับระดับไป ซึ่งช่วงแรกๆที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษา มันจะยากเว้ยทุกคน ไม่ว่าภาษาอะไรอะตอนแรกมันยากหมดแหละ บางคนก็อาจจะท้อตั้งแต่ช่วงนี้แล้วนะคะ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจว่าสู้อีกนิดนึง ฝึกต่ออีกหน่อยให้มันไปอยู่ในช่วงกลางๆให้ได้ แล้วทีนี้มันจะพุ่งพรวด บางทีอ่ะเราอาจจะแบบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาแบบเก่งในระดับที่สูงแล้วอ่ะ พอเราอยู่จุดข้างล่างแล้วเรามองขึ้นไปแล้วแบบเฮ้ยเขาเก่งกันมากแล้วอ่ะ แล้วเรารู้สึกเราโง่มากเลย แล้วก็จะท้อไม่มีกำลังใจฝึก ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดถึงจุดนั้น ให้มองเลเวลของเรา แล้วเราก็มองว่าเลเวลต่อไปที่เราอยากจะไปอ่ะเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นนะ มันจะได้มีกำลังใจเรียน เรามาเริ่มช่วงแรกกันก่อนนะ ช่วงที่เป็น basic user อยู่เนี่ย ก็ตั้งแต่ beginner ไปจนถึง pre intermediate เนี่ย ควรจะต้องฝึกยังไงนะ คือการเรียนภาษาในระดับแรกๆอ่ะ มันก็จะต้องมีการจำนั่นแหละ เออ เป็นเรื่องปกติ แต่พวกเราคนไทยเราจะเริ่มเรียน grammar กันเร็วมากเลยนะคะ คือพื้นฐานเราอาจจะยังไม่แน่นดี แต่เราแบบไปเรียน grammar แล้วโมว่ามันเป็นการข้ามขั้นไปหน่อยอ่ะ เออ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันยากแล้วเราก็จะไม่อยากเรียน ฉะนั้น grammar พักไว้ก่อนนะคะ พักก่อน หลายคนก็อาจจะแนะนำว่าให้ดูหนังภาษาอังกฤษสิแบบไม่เปิดซับหรือเปิดซับเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย โมก็รู้สึกมันยังยากอยู่ดีนะสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนแรกๆอ่ะ อาจจะฟังได้เพื่อที่จะเอาแบบเออสำเนียงหรือโทนของเขาอ่ะ แต่จะให้ฟังเพื่อทำความเข้าใจอ่ะ มันยังยากเกินไปโมรู้สึกมันยังไม่ถึง step ที่จะต้องฝึกแบบนั้น อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ feel เหมือนแบบไปเรียนว่ายน้ำอย่างเงี้ย เรายังไม่ทันได้ฝึกดำน้ำเลย แล้วแบบจับเราโยนลงน้ำแล้วกูก็จมดีครับ ทำไงล่ะใช่ไหมเออ ฉะนั้นก็ค่อยๆใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งไปฝึกวิธีนั้นถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเกินไป แต่ว่าส่วนตัวโมโมว่าเริ่มฝึกจาก pronunciation อะน่าจะดี เพราะว่าการออกเสียงให้ถูกต้องอะมันเป็นพื้นฐานที่ดีในการที่จะเรียนภาษาอะไรก็ตามนะเว้ย คือถ้าเราออกเสียงถูกต้องอ่ะ คนฟังเขาจะเข้าใจง่ายไง แล้วเราก็จะชินในการที่เราจะออกเสียงแบบนี้ แต่ถ้าเราแบบไม่ได้ฝึกตั้งแต่ต้นแล้วเราออกเสียงไปแบบผิดๆมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะ แล้วเราจะไปปรับตอนที่เราเป็นกว่าเนี้ยมันยากเหมือนไม้แก่มันดัดยาก ซึ่งโมก็เป็นนะ บางทีโมติดออกเสียงแบบเนี้ยไปแล้ว แล้วมาแก้ทีหลังอ่ะ มันค่อนข้างยากไง แต่ว่าการฝึก pronunciation กับ accent อ่ะ มันไม่เหมือนกันนะ accent คือสำเนียงใช่ไหม แต่ pronunciation คือการออกเสียงให้มันถูกต้อง อย่างเช่นคำว่าผักอย่างเงี้ย เขียนตรงตัวอาจจะอ่านว่า vegetable ใช่ไหม แต่ว่าออกเสียงจริงคือ vegetable การที่เราฝึกออกเสียงอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นอ่ะ เราจะจำว่ามันคือ vegetable ไม่ใช่ vegetable เออ แต่โมเองอ่ะก็เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนรัฐบาลไทยคนหนึ่งที่เริ่มเรียนจาก grammar ก่อนเหมือนกันนะคะ ก็เลยกว่าจะเป็นก็นานอยู่เนี่ย เออ แต่ว่าโชคยังดีที่ตอนเด็กๆอ่ะโมชอบเพลงภาษาอังกฤษชอบฟัง แล้วก็ชอบร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย มันเลยทำให้โมอ่ะฝึกเรื่อง pronunciation ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ถึงแม้ว่าเราจะฟังเพลงแล้วไม่ได้รู้ว่าความหมายมันคืออะไร เขาใช้ grammar อะไรในเพลงนี้อะไรเงี้ย แต่เราแค่ร้องไปตามสิ่งที่เราได้ยินมา เขาร้องออกเสียงยังไง แล้วก็ออกเสียงตามนั้นเหมือนก๊อปวางก๊อปวางอะอย่างนั้นเลย เออ โมว่าหลักการมันก็คล้ายกับเด็กที่เพิ่งเกิดใช่ไหม แล้วก็เพิ่งเริ่มพูดเริ่มเรียนภาษาอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบแม่อุ้มลูกไง แล้วก็บอกลูกว่าเรียกแม่สิลูก เออ แล้วลูกก็ออกเสียงตาม
แม่แม่
ซึ่งลูกก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าแม่มันแปลว่าอะไร แต่ได้ยินมาแบบนี้ก็พูดออกไปแบบนี้ ฉะนั้นเริ่มฝึกจาก pronunciation ก่อนน่าจะดี ส่วนวิธีฝึกโมว่าถ้าใครชอบร้องเพลงเงี้ย เออ ก็น่าจะสนุก หรือถ้าใครแบบไม่ชอบร้องเพลงเท่าไหร่ ก็อาจจะฝึกเป็นเหมือนพากย์หนังพากย์การ์ตูนแทนอะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะเอา dialogue ของการ์ตูนเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ที่เราชอบอย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกพูดตามเขา ให้ออกเสียงถูกต้องเหมือนเขาเจ้าของภาษาเออพวกความหมายหรือ grammar อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งแบบไปสนใจอย่าเพิ่งไปแตะเยอะจริงๆ เอาแค่อาจจะรู้แค่คร่าวๆก็พอว่าเออเขาหมายถึงแบบนี้เพลงนี้สื่อประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งในภาษาอังกฤษอ่ะมันก็จะมีเสียงที่มันไม่เหมือนภาษาไทย อย่างเช่นเสียง V เสียง Z the อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ฝึกออกเสียงตรงเนี้ยให้มันคล่องเอาแค่เนี้ยให้คล่องฝึกแรกๆ ฝึกไปเลย พูดตามก๊อปวางก๊อปวางไปเลยอะได้ยินอะไรก็พูดแบบนั้นตามนั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เปรียบเด็กที่เรียนภาษาก็คือเราอะอ่านออกเขียนได้ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ถือว่าฝึกอ่านไปด้วยในตัว อย่างถ้าเราชอบเพลงนี้เราอยากฝึกร้องเพลงนี้ เราก็อ่านเนื้อเพลงไปด้วยได้ แล้วเราก็คอยสังเกตว่าอ๋อคำนี้มันออกเสียงแบบนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งบางทีบางคำอะมันไม่ได้อ่านออกเสียงตามตัวสะกด เออ อย่างที่ยกตัวอย่างไปแบบ vegetable อย่างเงี้ย อย่างเช่น comfortable หรืออะไร basically อย่างเงี้ย บางคนอาจจะออกเสียงเป็น basically อ่าใช่ไหม ซึ่งโมเคยเป็น <laughs> แล้วนอกจากเรื่อง pronunciation เรื่องที่สำคัญที่สุดมาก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 สำหรับช่วงแบบ basic user ก็คือการจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุด อย่างเวลาเราอ่านเนื้อเพลงหรือสคริปต์ที่เราจะแบบฝึกร้องฝึกพากย์ใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแปลมันทุกคำหรอก ก็เลือกบางคำที่แบบอ่ะเจออีกแล้ว เอ้ยคำนี้เจอบ่อยนะเนี่ย ก็หยิบมันมา แล้วก็ไปหาคำแปล ส่วนคำยากๆก็ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันช่วงเลเวลสูงๆวันนี้นะคะ แล้วก็อีกวิธีฝึกของโมในขั้นเนี้ยคือฝึกเขียนจากคำที่ได้ยิน นอกจากที่เราฝึกพูดตามสิ่งที่ได้ยิน เราก็ฝึกเขียนออกมาจากคำที่ได้ยินนะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกคนที่ยังอยู่ basic user โดยเฉพาะ beginner จนถึง elementary อ่ะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสเรื่อง grammar จริงๆ ฝึกเอาสนุกไว้ก่อนอ่ะ เออ เอาล้อ
ร้องเพลงพากย์หนังพากย์การ์ตูนพากย์หมาที่บ้านก็ได้
ทำบ่อย <laughs> พอฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มมีความมั่นใจในการที่จะเปล่งภาษาอังกฤษออกมาจากปากเรานะ ไปมาๆเราก็จะเริ่มแบบอยากจะไปอีก step หนึ่งแล้วว่า เอ้ย แล้วทำไมมันถึงต้องพูดแบบนี้ เราอยากรู้ความหมายมันมากกว่านี้จังเลย ทำไมเขาถึงใช้ grammar แบบนี้นะ อะไรเงี้ย ความสงสัยมันจะเข้ามาหาเราเอง แล้วเราก็จะไปหาคำตอบ ซึ่งมันจะทำให้สนุกในการเรียนภาษา ขั้นต่อมาก็คือขั้นที่จะเกือบหลุดพ้นจากการเป็น basic user ก็คือ pre-intermediate เนาะ ซึ่งเหมือนเป็นช่วงเตรียมตัวที่เราจะเข้าสู่ขั้นที่จะแบบว่ากราฟพุ่งพรวด ขั้นเนี้ยจะเป็นขั้นที่คลังคำศัพท์เราก็เริ่มแบบใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเราเริ่มตักตวงคำศัพท์ แล้วก็ฝึก pronunciation มาพอสมควร ฉะนั้นขั้นเนี้ยก็ค่อยมาเริ่มแตะแตะ grammar แต่ว่า grammar มันก็มีหลายเลเวลอะแต่แนะนำว่าให้แค่แตะเลเวลที่แบบต่ำสุดก็พอ ก็คือการรู้ประเภทของคำต่างๆ ว่าเป็นคำศัพท์ประเภทไหน เป็นคำนามกริยากรรมวิเศษขยายอุทานบาบาบาอะไรไปนะว่าเราจะได้เออรู้ว่าแต่ละประเภทอ่ะมันใช้แบบไหนเออรู้แค่ concept คร่าวๆ แล้วอย่างก็คือที่ควรรู้คือเรื่อง structure หรือโครงสร้างของประโยคว่ามันเรียงกันยังไง ซึ่งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเรียงต่างกันใช่ไหมอ่ะแต่หลักๆอ่ะมันก็จะมีประธานกริยากรรม ใครทำอะไรที่ไหนยังไงอะไรเงี้ย แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง tense ใช่ไหมที่มันมีหลาย tense เหลือเกิน ฉันจำไม่ถูก ฉันใช้ไม่เป็น ซึ่งขั้นเนี้ยยังไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่อง tense มาก เอาแค่ simple tense ก่อนก็พอ เอาแค่นี้จริงๆ ก็ฝึกใช้ในการแต่งประโยคให้คล่อง โดยอาจจะเริ่มเขียนก่อน มันจะได้แบบเห็นภาพชัดเนาะเพราะว่าเวลาเขียนเราเหมือนเห็นไงว่าแบบเฮ้ยเราเขียนอะไรลงไป เราวางตรงไหนสลับกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันจะแบบช่วยจัดระเบียบความคิดของเรา ถ้าอยู่ที่เราแต่งประโยคในหัวแล้วแบบพูดออกมาเลยแล้วว่ามันยังยากอยู่อะแล้วพอเราเขียนบ่อยๆอะมันก็จะเริ่มคล่องไง พอเราเริ่มเขียนคล่องอะทีนี้เราก็จะเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็จะเริ่มพูดได้คล่องขึ้นเหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องเขียนแล้ว แต่ข้อห้ามสำคัญคือห้ามคิดเป็นภาษาไทย ห้ามเขียนเป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็มาแปลให้คิดเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลย ใช้คำที่เรารู้เนี่ยแหละที่เราสะสมมาตั้งแต่ขั้นก่อนหน้าเนี่ยมาเขียน ถ้าคำไหนไม่รู้ก็เปิดดิกได้เลย ใช้ตามสบายชิวๆไม่ต้องไปซีเรียส เอาให้เรารู้สึกสนุกที่จะเขียนอะอืมแต่เอาจริงๆมันก็อาจจะแบบไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะเนาะ ช่วงเนี้ยโมว่าเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างท้อที่สุดในการที่จะเรียนภาษาอังกฤษเลย มันเป็นช่วงก่อนที่แบบกราฟจะขึ้นมาชันอะอืม มันจะเหนื่อย ก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในขั้นนี้นะ ให้ฝึกไปให้ถึงขั้นกลางให้มันจะได้แบบพุ่งพรวด แล้วเวลาเขียนอะไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเช็ค grammar ให้นะ เอาจริงๆ เขียนไปเลย เพราะถ้าเราแบบเขียนเสร็จไปเช็คเช็ค grammar ให้หน่อย ให้มาตรวจให้หน่อย แล้วแบบโอ้ผิดเต็มเลยอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบเฮ้อกูโง่จังเงี้ย แล้วก็จะรู้สึกท้อ แต่ถ้าสมมติว่าวันนึงเราเก่งขึ้น แล้วเราย้อนกลับมาอ่านเนาะ แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยเราพัฒนาขึ้นเยอะมากเลย อันเนี้ยอาจจะเป็นกำลังใจให้ตัวเองในการที่จะพัฒนาต่อไปนะช่วงเนี้ยที่ยังเป็น basic user อยู่อะส่วนตัวแนะนำว่าให้ฝึกกับตัวเองเยอะๆก่อน ก่อนที่จะออกไปฝึกข้างนอกไปคุยกับฝรั่ง ซึ่งสัดส่วนอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ฝึกเอง สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอที่แบบไปเอาประสบการณ์ไปฝึกข้างนอก ซึ่งมันก็อาจจะขัดกับคำแนะนำของคนอื่นๆเนาะที่บอกว่าถ้าอยากเก่งก็อย่าไปกลัว ไปคุยกับเขาเลย ไปคุยกับฝรั่งเลยจะได้เป็นเร็วๆอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะ work กับคนอื่นมั้ง แต่สำหรับโมมันไม่ค่อย work อะ <laughs> ด้วยความที่เป็นคนกลัวฝรั่งเป็นทุนเดิมด้วยมั้ง พอออกไปคุยแบบนั้นโดยที่เราไม่มั่นใจอะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกเสีย self อะแล้วยิ่งพอคุยกับเขาเงี้ยเราเห็นสายตาที่แบบงงๆไม่เข้าใจว่าเราพูดอะไรหรือแบบเหยียดๆอะไรเงี้ยเฮ้ยมันยิ่งทำให้รู้สึกบั่นทอนกำลังใจในการที่จะฝึกเข้าไปอีกอะเออก็เลยรู้สึกว่าควรจะฝึกกับตัวเองให้มั่นใจในระดับหนึ่งก่อน ยิ่งถ้าเราฝึกเยอะความมั่นใจอะมันก็จะมีขึ้นมาเองนะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่แนะนำแบบเนี้ยว่าเอาไปคุยเลยอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยู่ในระดับแบบ intermediate ขึ้นไปไง ซึ่งเห็นด้วย เพราะว่าพอเราเข้าสู่ขั้น intermediate เมื่อไหร่อะโมแนะนำมากๆว่าให้ออกไปคุยออกไปเรียนรู้จากโลกภายนอกเยอะๆ สลับกันเลยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปเรียนข้างนอกแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลับมาฝึกด้วยตัวเองอย่างเงี้ยโมว่ามันก็อาจจะคล้ายๆกับการเรียนฝึกขับรถมั้ง ถ้าสมมติแรกๆที่เรายังแบบแหมฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันต้องเข้าเกียร์ยังไงตรงไหนคืออะไรอันไหนที่ปัดน้ำฝนอันไหน ไฟเลี้ยวไฟอะไร แล้วอยู่ดีจะบอกให้เราแบบขับรถออกไปถนนใหญ่เลยอย่างเงี้ยเราก็กลัวดิใช่ป่ะ ฉะนั้นลองฝึกขับฝึกเองขับเนี่ยวนอยู่ในหมู่บ้านก่อนให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเออฉันเริ่มแบบคล่องแล้วนะ ค่อยฝึกขับออกถนนใหญ่เนี่ยหลักการเดียวกันนะคะยกระดับมาที่ขั้น intermediate กันบ้างนะ ขั้นนี้คือเราก็เริ่มฝึกเองจนเริ่มมีพื้นฐานบ้างแล้วใช่ไหมก็ถึงเวลาที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอก ฉะนั้นพยายามหาสถานการณ์บังคับให้ตัวเองได้ใช้ภาษาอังกฤษ อาจจะไปโรงเรียนพิเศษบ้าง หรือว่าไปเรียนคอร์สออนไลน์ อาจจะเริ่มจากครูคนไทยก่อนก็ได้ ถ้าแบบยังไม่ self พอที่จะไปเรียนกับครูฝรั่งเลยเออมันก็ค่อนข้างยากแหละ ถ้าเกิดเขาพูดทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วบางทีเรางงอะไรเงี้ยเราถามเขาอะแล้วเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอีกเราก็ยิ่งงงเขาอีกถ้าเป็นครูภาษาไทยเขาอาจจะแบบอธิบายให้เราเข้าใจได้ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเรางงอะไร บางทีเราเคยเรียนภาษาอังกฤษกับครูฝรั่งอะบางทีครูฝรั่งเขาไม่รู้นะว่าเรางงอะไร คือแต่คนไทยด้วยกันอะมันจะรู้ไงว่าเรางงอะไรเอองงไหม หรืออาจจะลองไปเที่ยวต่างประเทศดูก็ได้เนาะ มันก็จะเป็นสถานการณ์บังคับให้เราต้องฝึกใช้ภาษาอังกฤษในการแบบไปซื้อของไปทานร้านอาหารที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย เอออาจจะใกล้ๆก็ได้อะในประเทศใกล้ๆสิงคโปร์อะไรเงี้ยเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษกันนะ หรือถ้าให้ใกล้กว่านี้ก็เนี่ยข้าวสารป่าตองประเทศไทยที่ฝรั่งเยอะๆแล้วก็ลองดู คอนเซปต์หลักๆของการฝึกในช่วงเนี้ยคือช่วง independent user อะก็คือการฝึกความคล่องแคล่วในการใช้งาน ถึงแม้ว่าจะผิดก็ช่างแม่ง เอาคล่องไว้ก่อนคือ fluent หรือ fluency ความคล่องแคล่วเนี่ย แล้วพอเราคล่องอ่ะเราค่อยมาแก้ไขข้อผิดพลาดทีหลัง แล้วเป้าหมายของการฝึกขั้นนี้ของโมก็คือการฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ คือการเรียนภาษาอังกฤษอ่ะมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดที่เราสามารถคิดเป็นภาษาอังกฤษได้เลย ซึ่งมันเป็นจุดที่แบบว่าใครมาถึงจุดนี้ได้ มันจะแบบสนุกในการเรียนภาษาอังกฤษขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวโมจะทำคลิปละเอียดละเอียดอีกทีนึงเกี่ยวกับการคิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วย แต่มีวิธีการหนึ่งที่โมชอบใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลมากๆก็คือวิธีก๊อปวางหรือครูพักลักจำนะคะ ก็คือแบบว่าเราอะไปจำทั้งประโยคหรือ pattern ในการพูดของเขามาเลยอะโดยที่เราไม่ต้องแบบมาแต่งประโยคเองในหัว มันจะทำให้เราแบบพูดได้เร็วได้คล่องมากขึ้นอะ เมื่อกี้แบตหมดนะคะ มุมกล้องแล้วก็แสงอาจจะเป็นเป็นไป แต่โอเคไม่เป็นไรเรามาต่อกันดีกว่า คือจะเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งอะที่โมเคยไปกินข้าวที่ร้านอาหารหนึ่งในลอนดอน ปกติเวลาโมจะขอเติมน้ำอะเราก็จะบอกแบบสไตล์ง่ายๆของเราแบบ more water please อย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีฝรั่งโต๊ะข้างๆอะพูดกับพนักงานว่าแบบ can I have some more water please อย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยประโยคนี้อะเขาใช้เวลาขอเติมน้ำกันเหรอ เราก็นั่งท่องเว้ย พอได้ยินเขาปุ๊บเราก็จำทั้งประโยคเลยนะ Can I have some more water please Can I have some more water please ในหัวท่อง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 อย่างเงี้ยละแล้วก็ฝึกใช้เออแล้วก็ฝึกใช้บ้างว่า Can I have some more water please กับเขา ซึ่งเรารู้สึกว่าวิธีการจำทั้งประโยคแบบเนี้ยเหมือนเป็นการจำคำทับศัพท์ แต่มันเป็นเหมือนจำคำทับประโยคไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแต่มันคือจำทั้งดุ้นเลยแล้วเอาไปใช้ทั้งดุ้นเลยอะมันทำให้เราอะไม่ต้องคิดเป็นภาษาไทย แล้วเราก็คิดเป็นภาษาอังกฤษตามที่เราจำแบบนั้นไปเลยอะเออเราจะทำให้เราอะคิดเป็นภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วอะไอประโยคที่เราเคยใช้อะ more water please อย่างเงี้ยเขาก็มาเติมน้ำให้เราตลอดแหละ แต่เรารู้สึกว่าการที่เราใช้ให้มันใกล้เคียงเจ้าของภาษามากขึ้นอะเออแล้วว่ามันน่าจะถูกกาลเทศะมากกว่าอย่างเงี้ยนะก็ลองไปใช้ดูแล้วกันเนาะวิธีนี้ครูพักลักจำขั้นเนี้ยโมแนะนำว่าให้ฝึกฟังเยอะๆอีกเช่นกัน โดยที่ยังไม่ต้องไปถึงขั้นดูหนังภาษาอังกฤษแบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้อะเอาแค่เป็นคลิปสนุกสนุกสั้นๆอะไรเงี้ยเนี่ยโมเจอมาเพจหนึ่งที่แบบทำคลิปน่าสนใจมาก แล้วก็มีซับไตเติลด้วยก็คือ Smile Squad โมว่ามันเหมาะกับการฝึกภาษาอังกฤษมากๆนะทุกคนก็ลองไปดูได้ ซึ่งจริงๆมันก็มีหลายช่องหลายสื่อที่โมใช้ในการฝึกภาษาของโมเนาะก็ยังไงเดี๋ยวโมจะทำคลิปแจกวาร์ปอีกทีนึงแล้วกันแล้วกันเนาะเผื่อใครสนใจ สรุปวิธีฝึกในขั้น intermediate ในความคิดของโมนะก็คือฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษ ฝึกจำเป็นภาษาอังกฤษ จริงๆก็ฝึกจำเป็นภาษาอังกฤษมาตั้งแต่แรกแหละ ไม่ควรจะต้องจำเป็นภาษาไทยก่อน ไม่ว่าจะจำอะไรก็ตามจำเป็นคำศัพท์ หรือจำเป็นประโยคจำเป็นภาษาอังกฤษไปเลย แล้วก็เน้นความคล่อง ฝึกพูด ฝึกใช้ให้คล่อง ไม่ต้องไปกังวลเรื่องความผิดพลาด เอาคล่องไว้ก่อน เพราะถ้าเราคิดมากตั้งแต่ต้นให้มันถูกตั้งแต่ต้นอ่ะ มันจะช้า เราจะเป็นช้า แล้วเราก็จะไม่กล้าพูดนะทุกคน ขั้นต่อไปก็คือขั้น upper intermediate ซึ่งขั้นนี้เป็นขั้นที่บรรลุ <laughs> พอสมควรก็คือสามารถคิดเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษได้ถูกต้องเหมือนเจ้าของภาษานะขั้นนี้ แต่แค่แบบเออเราสามารถปรับความคิดให้เป็นคิดแบบเป็นภาษาอังกฤษได้อะแต่ยังไงก็ตามขั้นนี้จะเป็นขั้นที่สนุกที่สุดในการเรียนภาษาอังกฤษของโมเลยก็ว่าได้นะ คือเราแบบไม่กลัวอีกแล้วอะเราไม่มีความกลัวที่จะพูดผิด ถึงแม้ว่าเราจะพูดผิด เรามีความมั่นใจที่จะใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วมันก็จะพัฒนาได้เร็วมากกราฟนี่จะแบบพุ่งปี๊ดชันมากนะทุกคน แต่ขั้นเนี้ยมันค่อนข้างเป็นกับดักพอสมควรตรงที่ว่าพอคนมันมาถึงขั้นนี้ได้แล้วอ่ะก็จะรู้สึกพึงพอใจแล้วว่าเออภาษาอังกฤษฉันโอเคแล้วนะอะไรเงี้ยก็ไม่ฝึกต่อ แต่ก็มันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคน แต่สำหรับใครที่อยากจะเก่งไปกว่านี้ อยากจะพูดให้ได้ใกล้เคียงเจ้าของภาษามากขึ้นไปอีก ก็จะต้องมาฝึกกันเรื่องความถูกต้องหรือ accuracy นะ ฉะนั้นคอนเซปต์หลักๆของคนที่อยู่ขั้นนี้ และอยากจะเก่งขึ้นไปอีกก็คือฝึกเรื่องความถูกต้องในการใช้หลักภาษาหรือไวยากรณ์หรือ grammar ของทุกคนนั่นเอง นั่นแหละก็คือเป็นช่วงที่จะต้องมาเข้มข้นเรื่อง grammar มากขึ้นนะ แต่ว่าเห็นไหมที่ผ่านมาเราฝึกเรื่อง grammar กันมาตั้งแต่ต้นอ่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันยาก นอกจากนี้ขั้นนี้คือการฝึกในการใช้ภาษาในหลาย ๆ ระดับก็คือในระดับที่เป็นทางการ ระดับไม่เป็นทางการ formal informal อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะ ซึ่งมีช่องหนึ่งที่โมติดตามอยู่ก็คือครูพี่แอน ซึ่งเขาจะสอนในการใช้ภาษาอังกฤษให้มันถูกกาลเทศะมากขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะสิ่งที่เราใช้อยู่อ่ะมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากรู้สึกว่าแบบเออให้มันถูกกาลเทศะให้มันดูสุภาพมากขึ้น ก็ควรจะต้องฝึกเพิ่มอีกนิดนึง หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้แบบลึกซึ้งมากขึ้น คล้ายกับเจ้าของภาษา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา จะบอกว่าเราไม่สบายเราป่วยอะไรเงี้ยเราก็จะพูดไปว่าแบบ I'm sick I'm ill ใช่ไหมแค่นี้เขาก็เข้าใจแหละ แต่ถ้าเจ้าของภาษาอย่างเงี้ยเขาอาจจะลงลึกมีความลึกซึ้งในการใช้ภาษากว่านั้น อย่างเช่นถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบป่วยขนาดนั้นที่จะบอกว่า I'm sick I'm ill เขาอาจจะแค่รู้สึกแบบคลับคล้ายคลับคลาว่าจะไม่สบาย จะป่วยไม่ป่วยแหละเงี้ยเขาอาจจะพูดว่าแบบ I'm not feeling well หรือ I feel under the weather เงี้ยเป็นสำนวนของเขา ซึ่งถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้ตรงเนี้ยมันทำให้เราใช้ภาษาได้ลึกซึ้งแล้วก็ใกล้เคียงเจ้าของภาษามากขึ้น วิธีฝึกของขั้นเนี้ยโมว่ามันก็คล้ายๆกับ intermediate แต่ว่าพอเป็น upper intermediate มันก็ต้องแบบเพิ่มความยากขึ้นใช่ไหมขั้นเนี้ยถึงค่อยเริ่มดูหนังภาษาอังกฤษอ่ะอย่างงี้ก็ได้ หรือดู YouTube เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยแบบไม่มีแปลไทยอันนี้ก็คือการฝึกฟัง หรือจะดู TED Talk อย่างเงี้ยอ่ะก็เริ่มที่ขั้นนี้ก็ได้ คือบางคนอ่ะอาจจะเคยได้ยินมีคนแนะนำให้มาดูหนังภาษาอังกฤษดู TED Talk ภาษาอังกฤษใช่ไหมเพื่อฝึกภาษา แต่พอเราลองทำอ่ะเรารู้สึกว่าทำไมมันยากจังวะ คือทำไมคนอื่นเขาฝึกกันวิธีนี้แล้วเขาได้ผลกันเหรอ แต่ทำไมกูไม่รู้เรื่องเลยวะ หรือเพราะว่ากูโง่วะ โมว่าคนที่แนะนำอ่ะเขาอ่ะอาจจะอยู่ในขั้นนี้แล้วไง เขาก็เลยฝึกด้วยวิธีนี้ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคนที่ฟังเขาอยู่ที่เขาให้คำแนะนำไปอ่ะอยู่ขั้นไหน เขาก็แค่บอกในสิ่งที่เขาทำว่าเขาฝึกวิธีนี้นะแล้วมัน work แต่วิธีของเขามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นเราที่เราจะต้องไปฝึกแบบเขาเพราะเราไม่ได้อยู่เลเวลเดียวกับเขาใช่ไหมโอเค มาถึงขั้นที่เรารู้สึกว่าเราต้องกลับไปเรียนภาษาอังกฤษอีกรอบนึงนั่นก็คือ advanced นั่นเองนะคะ แต่ advanced อะก็อาจจะยังสู้ขั้น proficient เลยไม่ได้นะ ซึ่ง proficient นี่ก็ค่อนข้างจะแบบใกล้เคียงเจ้าของภาษาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะซึ่งภาษาในระดับ advanced อะมันจะค่อนข้างแบบเป็นภาษาอีกระดับหนึ่งอะเรียกว่าเป็นเหมือนภาษาเชิงวิชาการหรอ หรือว่าทางการอะไรเงี้ยที่เขาใช้กันในการแบบเรียนต่อ หรือการในทำงานในองค์กรที่ค่อนข้างมีความแบบทางการทางการอะไรเงี้ยภาษาสุภาพอะเออซึ่งที่เราเคยเรียนกันมาก็คือเป็นภาษาแบบบ้านๆที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันไงแต่การที่จะต้องเขียนจดหมายภาษาอังกฤษการเขียนรายงานเขียนวิจัยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะใช้ศัพท์อีกเลเวลหนึ่งอะจริงๆโมก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่าจะต้องฝึกยังไง <laughs> เพราะเรากำลังอยู่ในขั้นที่เราต้องฝึกแบบนี้อยู่นะ เพื่อจะไปเรียนต่อ ถ้าใครอยู่ขั้นนี้หรือสูงกว่านี้มีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะทุกคน แต่หลักๆที่โมฝึกตอนเนี้ยคือโมกลับมาเน้นฝึกอ่านมากขึ้น เพราะแต่ก่อนโมไม่ค่อยอ่านโมขี้เกียจ <laughs> โมก็จะมาเน้นเหมือนอ่านอะไรที่มันแบบดูทางการมากขึ้นอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจ แล้วก็ฝึกเขียนมากขึ้น ซึ่งแบบเขียนในเชิงแบบวิชาการหน่อยเขียนเรียงความ ส่วนเรื่องฟังก็ยังฝึกฟังอยู่ทุกวัน แต่ว่าเลือกคลิปที่มันค่อนข้างแบบว่ามีความทางการทางการนิดนึง แล้วก็เวลาฝึกพูดก็จะเน้นพูดในแนวในแนว <laughs> ในแนวของการ discuss เชิงวิชาการมากขึ้น <laughs> ส่วนเรื่อง grammar นะโมก็ยังมีปัญหาเรื่องแบบว่าการใช้ collocation การใช้ phrasal verb อย่างเงี้ยเออให้มันดูเป็นธรรมชาติอะแล้วก็ฝึกใช้พวก idiom บ้าาง แล้วก็ใช้แบบ chunk ที่เป็นประโยคที่เป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนที่มันเป็นกลุ่มคำอะไรเงี้ยเออมากขึ้น ซึ่งถ้าเราใช้ตรงนี้ได้อะมันจะมีความใกล้เคียงเจ้าของภาษามากขึ้นไปอีกนะโมว่าขั้นเนี้ยเป็นขั้นที่จะต้องกลับมาขยันฝึกเองอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ข้อได้เปรียบของขั้นนี้คือมันมีพื้นฐานมาระดับหนึ่งแล้วไงเออมันก็จะแบบเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ส่วนขั้นสุดท้าย อันนี้เป็นขั้นที่แบบโปรแล้วค่ะ สามารถใช้ภาษาได้แบบแทบจะเหมือนเจ้าของภาษาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ย ก็คือไม่จำเป็นต้องมาดูคลิปนี้แล้วแหละเนาะ <laughs> ซึ่งขั้นเนี้ยจะเป็นแนวเหมือนแบบเป็นครูสอนภาษาไปเลยได้เลยมากกว่า อย่างเช่น คนที่โมติดตามอยู่นะ ก็จะมีครูพี่ลูกกอล์ฟเนาะ English Room ซึ่งแบบว่าเขาหยุดทำรายการไปแล้ว เราเสียใจมากเลย เราชอบดูรายการเขามากเลยนะ แล้วก็มีครูพี่แอนครูพี่นุ่น English Afternoon อย่างเงี้ยนะ ซึ่งคอนเทนต์ของเขาอ่ะก็จะไม่ได้แบบระดับยากเกินไปก็อยู่ในขั้นแบบ intermediate ถึง upper intermediate นี่แหละ ก็เหมาะกับแบบคนไทยส่วนใหญ่ที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบระดับครูปรมาจารย์ที่แบบมาสอนเราอะไรเงี้ย และนี่ก็คือคำแนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัวของโมในการฝึกภาษาในแต่ละระดับนะคะ แบบคร่าวๆเท่านั้น <laughs> จริงๆอ่ะอยากจะลงรายละเอียดแต่ละเลเวลมากกว่านี้ แล้วก็อยากจะแจกวาร์ปด้วยว่าแต่ละเลเวลโมใช้สื่อไหนในการฝึกเนาะ แล้วโมเป็นคนที่แบบค่อนข้างขี้เกียจแล้วก็ขี้เบื่อมากๆ ฉะนั้นสิ่งที่โมเลือกมาใช้ฝึกอ่ะมันก็จะต้องแบบว่าสนุกพอสมควรอ่ะที่ทำให้โมไม่รู้สึกว่าเบื่อและขี้เกียจได้อะนะ แต่โมว่าคลิปนี้ก็น่าจะยาวแล้วแหละ เดี๋ยวยังไงโมทำคลิปแจกวาร์ปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังดูอยู่จนถึงตอนนี้นะ แล้วก็ได้เช็คระดับภาษาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนิดนึงนะว่าเราอยู่ระดับภาษาไหนแล้วเนี่ยโมก็จะได้รู้ว่าส่วนใหญ่โอเคอยู่ระดับภาษาไหนกันโมก็จะได้แบบเป็นไอเดียในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะ เผื่อวันไหนเรามาฝึกภาษาไปด้วยกันทำกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามไลฟ์กันอะไรก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราฝึกอยู่คนเดียวบางทีมันก็เหงา มันก็เบื่อไง แต่ถ้าแบบมีเพื่อนฝึกด้วยกันอย่างโมเงี้ย ช่วงนี้โมก็ต้องฝึกคนเดียวก็รู้สึกแบบท้อๆอยู่เหมือนกัน ก็เลยอยากหาเพื่อนฝึกภาษาด้วยกัน จริงๆไม่มีอะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่า โอเค บ๊ายบาย